ครับ สวัสดีครับ Banna Garage นะครับ วันนี้มีวัยรุ่น Xmax300 ปีใหม่เลย 23 นะครับ จอ 2 ชั้นนะลิงก์บลูทูธได้นะครับ เดินทางมาจากนครนายกเลยนะครับ มาแก้ไขงานโช้คหน้าพอดีโดนมา แล้วมันยังแข็งกระด้างนะ ไม่นุ่มนวลนะครับ มาบ้านนะดูแลอย่างดีครับ ไปครับลงมือทำงานกัน นี่โช้คถอดมาแล้วนะฮะ แข็งมากนะ กดไม่ลงเลยนะครับ มันจะขี่ดีได้ยังไงนะครับ ปกติเนี่ยมันจะต้องแบบว่า มีความอ่อนนุ่มนะครับ ประมาณหนึ่งนะครับ นี่สปริงเดิมเนี่ยยังไงก็นุ่มนะครับ เซตที่ถูกต้องนะครับ มันจะต้องนุ่ม อันนี้มันแข็งมากเลยนะฮะ บ่นว่าขี่แล้วมันไม่ใช่นะ ครับนี่ก็เป็นน้ำมันนะครับไฮดรอลิกนะครับนะฮะใสความหนืดประมาณนี้นะครับ นี่ทำมาไม่นานนะฮะสีก็เลยยังไม่ดำคล้ำเป็นขี้โคลนนะถ้าปล่อยไว้นานอีกนิดนึงเลยเป็นขี้โคลนเลยนะครับ น้ำมันไฮดรอลิกบอกเลยนะครับ ไม่รู้รอบที่เท่าไหร่ละไม่มีวันที่จะสู้น้ำมันโช้คได้นะครับ ครับนี่ก็เป็นโช้คนะครับ Xmax นะครับ ก็ สปริงโหลดนะครับ จะโหลดสูตรไหนมาก็ไม่ว่ากันนะครับถ้า ขี่แล้วแข็งกระด้างมาผมแก้ให้นะอยากนุ่มนะคุณก็แวะมาแล้วกัน ถ้าเกิดว่าคุณไปโหลดสูตรนู้นสูตรนี้มานะครับ น้ำมันก็ไฮดรอลิกนะครับ กำไรบานเลยนะครับ แต่ว่าลูกค้าด่านะครับ ผมไม่เคยคิดจะทำนะครับ ชีวิตนี้ไม่เคยคิดจะทำเลย ไม่เคยคิดที่จะเอาน้ำมันไฮดรอลิกใส่โช้คให้ลูกค้าเลย นะครับ เพราะผมถือว่าผมทำงานตามที่ผมตั้งใจนะครับ ที่ผมเปิดร้านนะครับ ผม อยากจะให้ลูกค้าได้ใช้โช้คดีๆนะครับ setting ที่ถูกต้องนะครับ งานของ Ohlins นะครับ ก็ อยากได้ นะครับ นุ่มๆนะครับ ขี่เข้าโค้งออกโค้งอย่างปลอดภัยและมั่นใจนะครับ เอาแวะมา น้ำมันนะฮะดูนะฮะเหลืองนวลสวยเลยนะครับ เกียร์ไปให้ลูกค้าได้ลองนะได้ลองสัมผัสดูนะครับ ก็ ไม่อยากให้ลูกค้าออกสื่อนะเดี๋ยวมีปัญหากับร้านเก่านะครับ ลูกค้าจับแล้วมันแตกต่างกันจริงๆนะครับ นี่คือสิ่งที่ผม ถ่ายทอดไม่ได้ในคลิปนะครับแต่ feeling อ่ะถ้าคนที่จับอยู่ทุกวันเนี่ยมันจะรู้นะน้ำมันไฮดรอลิกกับน้ำมันโช้คต่างกันเยอะนะครับ ครับเมื่อเรา setting เรียบร้อยนะมาประกอบโช้คนะครับ ใส่ในตำแหน่ง standard นะครับ สักครู่มานี้ล้นแผงคอขึ้นไปอีกนะครับไข torque นะครับด้วยประแจปอนประแจ torque ทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็น็อตเป็นเบอร์ 14 นะครับ ไขตามค่ามาตรฐานนะครับ แต่นี้ร้านช่างรุ่นใหม่ๆก็ ใช้ประแจ torque กันมากขึ้นนะฮะก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ แค่นี้นะครับ แตกๆนะครับอย่า over torque นะครับพอ over torque เสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะบีบแผงคอนะครับ บีบแผงคอนะมันจะเอาออกยากในครั้งต่อๆไปนะครับ ครับ ระบบเบรกเดิมนะฮะก็จะลื่นๆนะครับ ต้องการ อัปเกรดนะทำได้ง่ายมากนะติดตั้งผ้าเบรก Brembo Nerve Center เข้าไปนะ เบรกดีนะครับ หยุดสั่งได้นะครับ ราคาไม่ได้แพงเกินไปนะครับจับต้องได้ที่สำคัญอายุการใช้งานยาวนานนะครับถ้าคุณใช้ผ้าเบรก After Market ยี่ห้ออื่นๆเนี่ย ก็ต้องยอมรับในประสิทธิภาพและราคานะครับมันมาคู่กันนะครับบางยี่ห้อก็ เบรกดีนุ่มหมดเร็วราคาถูกนะฮะ เทียบแล้วเปลี่ยน2ครั้ง ได้ผ้า Brembo แล้วนะครับ อายุการใช้งานก็ยาวนานกว่ารุ่นอื่นๆ 1.5 เท่าขึ้นไปนะครับ อันนี้จากที่ผมใช้งานอยู่นะผมกล้าพูดเลยนะครับว่ามัน อายุการใช้งานมันยาวจริงๆนะครับ คนที่เคยใช้ก็จะรู้นะเขาก็จะไม่กลับไปใช้ยี่ห้ออื่นอีกเลยนะครับ นี่ฮะต่างกันค่อนข้างเยอะนะฮะเนื้อผ้านะครับ งานดีขึ้นไหม
นั่นต่างกันลิบลับ
อืม